สวัสดีค่ะ แอนนะคะ มาจากช่อง Watch Girl ค่ะ ซึ่งวันนี้แอนก็มีไอเทมสุดพิเศษนะคะ มาแนะนำให้กับคุณสาวๆทุกคนนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Tissot PRX นะคะ ที่มาพร้อมกับไซส์ขนาดกระทัดรัด ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะคะ โดยเริ่มจากดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ ดีไซน์ตัวนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากยุค เจ็ดสิบ นะคะ ซึ่งยุคนี้จะเน้นที่ความบางนะคะ และก็ความหรูหราของนาฬิกาค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวเรือนเนี่ยบางมากเลยนะคะ ตัวเรือนทำมาจาก stainless steel นะคะ ซึ่งขนาดอยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรค่ะ เป็นไซส์ที่พอดีกับข้อมือสาวๆ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะคะ กระจกหน้าปัดนะคะเป็น sapphire ค่ะ ซึ่งทนต่อรอยขีดข่วนได้มากๆเลยค่ะ แอนเคยโดนขอบโต๊ะนะคะ ก็ยังไม่เป็นรอยเลยค่ะ อันนี้ก็คือแบบดีมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งจุดเด่นของตัวนาฬิกาตัวนี้นะคะ ก็คือตัวสายนะคะ ที่เป็น Integrated Bracelet นะคะ ซึ่งมีความที่พอดีกับข้อมือมากๆเลยนะคะ นี่แอนลองใส่แล้วนะคะ ก็คือกระชับมากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวบานพับนะคะเป็นแบบ butterfly นะคะ ซึ่งล็อกแน่นมากๆเลยนะคะ แอนลองใส่แล้วเนี่ยก็ไม่หลุดเลยค่ะ และก็แกะง่ายนะคะ ส่วนกลไกของเครื่องตัวนี้นะคะ ใช้เป็น Quartz Movement ค่ะ ซึ่งมีความเที่ยงตรงสูง แล้วก็ดูแลรักษาได้ง่ายมากเลยค่ะ ไม่ต้องไปไขลานให้ยุ่งยากเลยค่ะ ส่วนเรื่องของการกันน้ำนะคะ รุ่นนี้สามารถกันน้ำได้ที่ สามสิบ เมตรค่ะ แต่แอนแนะนำให้ใส่แค่เฉพาะล้างมือเฉยๆนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่ไปดำน้ำหรือว่ายน้ำค่ะ จากที่แอนได้ลองใส่นะคะ หน้าปัดเนี่ยจะมีความเป็นเพชรแบบไม่ตะโกนค่ะ แต่ที่แอนชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือตัวสายค่ะ มันจะมีความเล่นแสงได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ซึ่งขนาดนะคะที่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยก็คือจะพอดีกับข้อมือผู้หญิงมากๆเลยค่ะ แอนชอบมากๆ และตัวน้ำหนักนะคะก็คือเบามากๆค่ะ ใส่สบายค่ะ และยิ่งถ้าอันนี้ไปโดนแสงนะคะ ยิ่งสวยมากๆเลยค่ะ หน้าปัดมันจะออกสี ส้มๆอ่อนๆเนี่ยค่ะ สวยค่ะ อันนี้แอนชอบค่ะ สไตล์การแต่งตัวนะคะที่เข้ากับนาฬิกาเรือนนี้นะคะ ก็สามารถใส่ได้ทุกๆวันค่ะ ซึ่งถ้าใครที่ออกงานนะคะ ก็สามารถนำนาฬิกาเรือนนี้นะคะ ไปใส่ออกงานได้เลยค่ะสำหรับสาวๆที่ชอบความเรียบหรูนะคะ แอนก็แนะนำนาฬิกาเรือนนี้นะคะ สามารถใส่ออกงานได้หรือว่าใส่ชุดเดทได้นะคะ หรือใครที่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนนะคะ ก็ยังดูเท่แบบมีสไตล์อีกด้วยค่ะสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ค่ะ ซึ่งแอนจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปคลิกที่ลิงก์ได้เลยค่ะ